สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean มาพร้อมกับซีรีส์ที่รอ on air ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ นั่นก็คือประมาณช่วงตุลาคมถึงธันวาคม สองพันยี่สิบสาม มาแนะนำให้ทุกคนได้เตรียมปักหมุดรอชมกันค่ะ จะมีเรื่องไหนบ้างและใครรอเรื่องไหนกันอยู่มาดูกันค่ะ เริ่มกันที่เรื่อง Fox Spirit Matchmaker เป็นซีรีส์ที่สร้างและดัดแปลงมาจากนิยายการ์ตูนชื่อดัง หูเหยาเซียวเหนียงของผู้แต่งทูเซียวซิน แนวแฟนตาซีโรแมนติก ได้พระเอกนางเอกคือกงจินหยางมี่ และดาราร่วมแสดงอีกล้นจออาทิเช่น กัวเซียวถิง จู้ซิตัน เฉินตูหลิง เฉินเหยา เว่ยเจอหมิง จางหลิงเฮ่อ และนักแสดงอีกมากมาย เรียกว่าเรื่องนี้คนดูคุ้มสุดๆค่ะ เนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวของเผ่าพันธุ์มนุษย์และจิ้งจอก พระเอกคือกงจิน ในบทตงฟางเย่ชู พระเอกกับการกลับชาติมาเกิดแล้วหลายภพชาติ และในชาติที่ ห้า นี้ พระเอกหมกมุ่นอยู่กับเงินและอาหาร และเขาเป็นคู่หมั้นของนางเอก นักพจน์ตงฟางเย่ชู ที่มีพลังวิญญาณของทูซานหงหงซ่อนอยู่ และนางเอกคือหยางมี่ในบททูซานหงหงจิ้งจอกสาว ที่เธอมักจะพกขนมหลากหลายชนิดติดตัวอยู่เสมอ มีพลังวิญญาณต่ำมาก เพราะสูญเสียพลังวิญญาณไป แต่พอได้ดื่มเลือดของตงฟางเย่ชู พลังวิญญาณก็จะสามารถฟื้นฟูได้ชั่วคราว ทั้งสองคนมีความเกี่ยวพันกันมาหลายภพชาติ รอชมกันได้ทางไอชีอีในปีนี้แน่นอนค่ะ เรื่อง A Journey of Love แนวต่อสู้โบราณ นำแสดงโดยหลิวซือซือในบทเหลินหลูอี้ และพระเอกคือหลิวอี้หนิง ในบทหนิงหยวนโจวรวมด้วยหนุ่มคนนี้นะคะ ฟางอี้หลุนรับบทอีซือซาน ในส่วนของเนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวของเหลินอี้หรู อดีตทูตฝ่ายซ้ายของจูอี้เหวยแห่งแคว้นอันกวา ที่บังเอิญได้เข้ามาเป็นสมาชิกทีมเพื่อต้อนรับจักรพรรดิอูกวา แห่งแคว้นอู และยังมีหนิงหยวนโจและอีซือซาร่วมอยู่ด้วย เรื่องราวขององค์หญิงหยางอิง และชายผู้ชาญฉลาดหยวนลู่ และองครักษ์เชียนโจ ใครชอบแนวนักฆ่าต่อสู้ห้ามพลาดกับเรื่องนี้ค่ะ รอชมทางไอ้ฉีอี้ เรื่อง Chinese Paladin โฟร์ หรือเซียนกระบี่พิชิตมารสี่ ใครที่เป็นแฟนนิยายเซียนกระบี่พิชิตมารห้ามพลาดกับอีกหนึ่งภาคนี้นะคะเซียนกระบี่พิชิตมารภาคสี่ ที่ได้เฉินเจ๋อหยวนจือจิ้งอีมาเป็นพระเอกและนางเอก ในเรื่องเฉินเจอหยวนรับบทอินเทียนเหอ จือจิ้งอีรับบทหานลิงซา ร่วมด้วยเมาจือจุนรับบทมู่หลงจืออิง เมาเซียวหุยรับบทหลิวเมิ่งหลี่ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ ในภาคนี้จะเป็นเรื่องราวของอินเทียนเหอ ชายหนุ่มที่ได้สูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก อาศัยอยู่บนเขา และได้พบกับหญิงสาวหานลิงซา หญิงสาวที่ได้เข้าไปบุกรุกหลุมศพพ่อของเขาโดยบังเอิญ จนทั้งสองได้ทำพันธสัญญาต่อกัน เดินทางลงจากเขาเพื่อสืบหาชาติกำเนิดของตัวเอง ผ่านไปครึ่งทางพระเอกกับนางเอกได้พบกับหลิวเมิ่งหลี่ และมู่หลงจือ ทั้งหมดนะคะได้เข้าร่วมเป็นศิษย์ของคุณหลุนชงหัว อินเทียนเหอพระเอกเลยถือโอกาสสืบหาความจริงเกี่ยวกับตัวเอง รอชมกันได้ทางไอชีอีค่ะ เรื่อง Follow Your Heart ซีรีส์อีกหนึ่งผลงานของพระเอกหนุ่มลัวอินซี เรื่องนี้มาในแนวสืบสวนโบราณลัวอินซีรับบทเจียงซินไป และนางเอกคือซ่งอี้รับบทเยียนนานซิง เรื่องนี้นะคะพระเอกเด่นมากนั่นก็คือใต้เท้าเจียงซินไป เป็นอดีตรัชทายาทและหัวหน้าหน่วยปราบปราม ผู้มีภาวะบอดใบหน้า นั่นก็คือจดจำใบหน้าคนไม่ได้ ซึ่งได้พบกับเหยียนนานซิง ซึ่งนางเอกนะคะ ถือก็ว่าเป็นคนที่แปลกอีก เธอเป็นหมอหญิงที่มีร่างเปลี่ยนไปทุกเดือน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ รอชมได้ทางไอชีอีเรื่อง White Cat Legend หรือตำนานแมวขาว เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากการ์ตูนแอนิเมะชื่อเดียวกัน แนวแฟนตาซีผจญภัยสืบสวนนะคะ ที่มีตัวเอกนำเรื่องคือติงอี้ซีในบทหลี่ปิง ร่วมด้วยหนุ่มๆมือปราบอีกแบบล้นจออย่าง โจฉี ติงเจียเหวิน จางอี้ชง เฟิ่งหมานหวาเอ๋อ และรับเชิญพิเศษอย่างนางเอกสาวเหลินหมิน และพระเอกเหวยเจ๋อหมิง เนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวของท่านรองแมวขาวหลี่ปิง เรื่องราวเกิดขึ้นในระหว่างงานเลี้ยงที่ราชวงศ์ถัง หลี่ปิงได้รับการแต่งตั้งเป็นท่านรองเจ้าเมืองแห่งวัดต้าหลี ภายในวัดต้าหลีพระเอกได้พบกับทีมมือปราบที่จะเข้ามาร่วมกันทำงาน เพื่อคลี่คลายคดีลึกลับเกี่ยวกับวังหลวง รอชมติงอี้ซีนำทีมหนุ่มๆมือปราบล้นจอได้ในเรื่องนี้ค่ะ ทางไอฉีอี้ เรื่อง Fighting for Love อาไมฉงจิ้น เรื่องนี้มาในแนวต่อสู้ศึกสงคราม นำแสดงโดยจางเทียนอ้าย นางเอกของเรื่องที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นเทพสงครามแห่งยุค ร่วมด้วย จางเฮ่าเหวย หวังรุ่ยช่าง เนื้อเรื่องนะคะเป็นเรื่องราวในช่วงราชวงศ์เหนือตอนใต้ เมื่อนานฉีเจ้าเมืองจิ้งถูกสังหาร บุตรสาวคนสุดท้องก็แฝงกายเข้ากองทัพต่อสู้ในศึกสงคราม ปกป้องครอบครัวและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จนกลายเป็นเทพสงครามแห่งยุค ใครที่ชอบแนวศึกสงครามต่อสู้นะคะ รอชมได้ทางไอชีอีและนี่คือซีรีส์น่าดูที่รอออนแอร์ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ใครชอบเรื่องไหนแนวไหนเตรียมปักหมุดรอชมกันได้ค่ะ ติดตามข่าวสารบันเทิงจีน อย่าลืมกดติดตามช่องคนรักหนังซีรีส์ของจีจีน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ แอดมีข่าวสารบันเทิงจีนมาอัปเดตให้ฟังกันแบบต่อเนื่อง และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามข่าวสารคือทางเพจ Facebook คนรักหนังซีรีส์หัวใจจีน สำหรับคลิปนี้ แอดสวัสดีค่ะ